พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ข่าวทะลุไมค์ ตรงกับวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้สภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเพื่อที่จะพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด นะครับ ก็ สองวาระด้วยกันคือวาระสองและวาระสามก็สภาจะเปิดวัน วันวันนี้เปิดวันนี้ นะก็คือ วันที่สามกันยายนสี่กันยายนห้ากันยายน ข่าวคราววันนี้ คึกคักเหมือนเดิมเรื่องของการบ้านการเมือง มันมีผลโพล บอกว่า รายการจูบปากสลายขั้วเนี่ย ปรากฏว่าประชาธิปัตย์ดิ่งเหว เพื่อไทยนำโด่ง ความเห็นของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ออกมาพูดเรื่องเพื่อไทยเป็นยังไง พูดเรื่องทักษิณเป็นยังไงหายเงียบไปนาน เวลานี้กลายเป็น วิวาทะ ใหญ่ ระหว่างประชาธิปัตย์ อีกซีกหนึ่งซีกสี่คนคือในชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐานจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สรรเพชร บุญญามณี ก็เป็นหัวหมู่ทะลวงควัน ที่ไม่ยอม ก้มหัวให้กับใคร ฉะนั้นวันนี้ผมขึ้นหัวอย่างนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้เป็นพาดหัวของข่าวทะลุไมค์เป็นไฮไลท์ของข่าวทะลุไมค์ซึ่งมันมีเบื้องลึกเบื้องลับ ความเคลื่อนไหวของนักการเมืองกลุ่มหนึ่ง ในพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาไม่ยอมก้มหัวให้กับเผด็จการ ไม่ยอมก้มหัวให้กับกลุ่มทุนไม่ยอมก้มหัวให้กับจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ที่มีคดีทุจริต และมีเบื้องหลังที่ ไม่ชอบมาพากลครับ ฉะนั้นคอนเทนต์วันนี้คือ อกหักพรรคบ้านนี้ อกหักพรรคบ้านนี้คนเชียร์กันตรึมเลย คนเชียร์กันตรึมเลยอยู่ที่ว่า ตอนนี้สี่คนย้ายพรรคไม่ได้หรอกครับ ย้ายพรรคไม่ได้ย้ายพรรคก็ขาด ขาด มีสสคนเดียวคือคุณสรรเพชรแต่ย้ายได้ไปอยู่พรรคอื่น เพราะเป็นสสเขต มันมีคะแนนติดตัวไป แต่ในชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐานจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นสสบัญชีรายชื่อ มันเอาคะแนนของพรรค ประชาธิปัตย์ไปอยู่พรรคใหม่ไม่ได้ นี่คือเรื่องสำคัญ เหมือนก็เหมือนกับพรรค ก้าวไกล ซึ่งถูกยุบพรรค พอถูกยุบพรรค สสที่เป็นกรรมการบริหาร หนึ่งคนคือหมออ๋อง ที่เป็นสสเขตเนี่ยก็ต้องไปเลือกตั้งกันที่พิษณุโลกตอนนี้กำลังหาเสียงเงินโคลนตลบเลย ส่วนอีก สามสี่ คนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อ มันเลื่อนข้างล่างขึ้นไปไม่ได้พรรคมันโดนยุบแล้วคะแนนมันหมดแล้ว มันก็ลามไปถึงนู่นสสบัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อสามสิบเก้า นะเหลือสามสิบห้าคน ตรงนี้แหละครับ คุณยังเป็นสสอยู่หรือไม่ ตอนนี้มาสังกัดพรรคประชาชนแล้วเนี่ยคุณหอบคะแนนจากพรรคก้าวไกล มาอยู่พรรคประชาชนได้หรือไม่มันหอบมาไม่ได้แล้วครับมันสองกระดาน เพราะเขาเขียนว่าสสบัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล คุณไปอ่าน รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมและประกาศใช้เมื่อวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว และไปดูในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สส บัญชีรายชื่อ ถ้าไม่ครบหนึ่งร้อยคนเขาว่ายังไง ตอนนี้มันไม่ครบหนึ่งร้อยคน มันไม่ครบหนึ่งร้อยคน ศาลตัดสิทธิ์ไปสิบปี รู้สึกจะ สี่ห้า คน ซึ่งเป็นสส และในจำนวนอีก เกือบสามสิบเก้าคนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อคุณโรมคุณสิริกัญญาคุณวิโรจน์คุณอะไรเนี่ย เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรค เมื่อพรรคโดนยุบบัญชีรายชื่อก็ เฮี้ยนเตียนโล่ง แล้วจะมาเป็นสสพรรคประชาชนได้อย่างไร มันไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายกฎหมายมันระบุไว้อย่างนี้ครับฉะนั้นดู สภาว่าจะประกาศว่าอย่างไง เกี่ยวกับเรื่องสสที่คุณสมบัติไม่ครบ ทีนี้ อกหักพรรคบ้านนี้คนอกหักก็ต้องเตรียมมาพรรคบ้านนี้ จะเป็นพรรคชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่แว่วว่าเขาถูกใจพรรคคำว่า ถูกใจพรรคคำว่าอธิปัตย์ ผมก็ไปย้อนดูเรื่องนี้ผมเคยพาดหัวเคยเอามาคุยหลายครั้งแล้ว ก่อนที่จะมีจะมีรอยหักรอยปริ รู้สึกว่าจะสามสี่ห้าเดือนแล้วมั้งใช่ไหมเพราะผมมองอะไรออกหมดว่ามันจะต้องมาถึงจุดนี้ ฉะนั้นพรรคอธิปัตย์เนี่ย อดีตเคยมีเคยมีคนตั้งพรรคอธิปัตย์ครับ พรรคอธิปัตย์มันเป็นชื่อพรรคการเมืองในอดีต จดทะเบียนก่อตั้งตามพระราชบัญญัติพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยคนเป็นหัวหน้าพรรคชื่อ พลตำรวจโทประชาบูรณธนิต และคนเป็นเลขาธิการพรรคชื่อคุณบุญเกิดหิรัญยคำ อดีตสสเหมือนกัน สามคนตอนนั้นท่านจำได้ไหมท่านจำไม่ได้หรอกบางคนยังไม่เกิด ยังไม่เกิดผมยังยังเด็กๆอยู่แต่ผมศึกษาประวัติศาสตร์ สามคนรู้สึกจะมีคุณบุญเกิดหิรัญยคำมี ท่าน อุทัยพิมพ์ใจชนและอีกคนใคร ที่ฟ้องจอมพลถนอมอ่ะแล้วก็ถูกจับไปติดคุกอ่ะ นั่นเป็นครั้งแรกที่พี่อุทัยโดนติดคุกพร้อมกับคุณบุญเกิดหิรัญยคำ ชื่อนี้แหละครับอธิปัตย์ อธิปัตย์ อธิปัตย์โอ้ยคนแห่เชียร์กันตรึมเลยครับ คือมันคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนะพี่น้อง คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากผมเข้าใจความรู้สึกของ พวกเราพี่น้องพรรคประชาธิปัตย์ คุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกจากสมาชิก กลางที่ประชุม หลายคนคุณสาธิตปิตุเตชะ อดีตสสระยองอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ก็ลาออกตามคุณอภิสิทธิ์หลายคนลาออกไป นะ หรือแม้กระทั่งคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ คุณนิพิฏฐ์ก็เปิด เกมนี้ขึ้นมาโดยไปปรึกษา ในหัวชวน บอกว่าถึงเวลาอันชอบธรรมแล้วที่จะตั้งพรรคใหม่ คุณนิพิฏฐ์ก็อาสาเป็นคนกลางประสานอดีต สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือคนรักอุดมการณ์เนี่ย ให้กลับมาสืบทอดเจตนารมณ์ แต่ใบมีดโกนว่าไงครับ ใบมีดโกนบอกว่าเหนื่อยแล้วอยากอยากโบกมือลา ก็เป็นเรื่องที่ กำลังต่อรองกำลังคิดอยู่ว่า ท่านจะอยู่ไหม ท่านจะอยู่ไหม ในพรรคใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็เล่าเรื่องนี้ ให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นข่าว เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนว่าทางเดิน ของศิษย์เก่าประชาธิปัตย์ ที่สู้เขาไม่ได้แล้วเพราะเขาวางแผนไว้ก่อนไง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง เขาวางแผนเอาไว้ก่อนโดยใช้คนที่อยู่ในพรรคไทยรักไทย เข้ามา ถือเงินเข้ามา แล้วก็ทำให้พรรคประชาธิปัตย์แตกกระเจิงไง อยู่ในความควบคุมของพวกเขา ทีนี้ ลุงชวน นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็แบ่งรับแบ่งสู้ แต่ ตอนนี้ในพรรคก็ไม่มีตำแหน่งอะไรแล้ว ยอมรับสารภาพครับว่าหมดทางแล้ว ที่จะกู้ภาพประชาธิปัตย์คืนมา บอกว่าผู้บริหารชุดนี้มีอำนาจเด็ดขาด ไม่ยอมให้คนเก่าเนี่ยเข้ามาแน่ เพราะเขาคุมคณะกรรมการบริหารทั้งหมดไว้ คุมคณะกรรมการบริหารทั้งหมดไว้ในมือหมดแล้ว คิดไปก็เหนื่อยเปล่า คุณนิพิฏฐ์บอกว่าไงคุณนิพิฏฐ์บอกว่าวันนี้ได้เตรียม ที่จะพูดคุยกับคนเก่า ที่มีสายเลือดสีฟ้าคือประชาธิปัตย์อย่างแท้จริง มาร่วมกันหาทางออกในการสร้างบ้านหลังใหม่พร้อมอุดมการณ์เก่า หลังจากนี้ก็ต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้หวัง ว่าใครจะกลับมาในตำแหน่งใด หวังแค่อยากเห็นประชาธิปัตย์ในแนวทางพรรคเดิม พรรคไม่จำเป็น ที่จะมองเห็นแค่เป็นพรรคร่วมหรือฝ่ายค้าน แต่จะเน้นแนวทางเดิม แล้ว เห็นหัวประชาชนเป็นหลัก อยากเห็นคนหนุ่มสาวที่ไม่กลัว เรื่องการแพ้เนี่ยกลับมารวมตัวกัน ไม่อยากเห็นพรรคการเมืองที่เน้นทุนนิยมที่สร้างความวุ่นวายจนเสียหลัก อดีตสสนิพิฏฐ์ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า ยอมรับว่า ไม่ใช่แค่ผมเองเท่านั้นที่เสียความรู้สึก แต่ในกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์คนเก่าๆค่อนข้างคิดเหมือนกัน และมองว่าไม่ใช่อุดมการณ์เดิม รวมถึงประชาชนที่ศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ ที่ผ่านมาไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับกลุ่มผู้บริหารพรรคในปัจจุบัน เพราะมองว่า พูดไปก็ ป่วยการเปล่าไม่มีอะไรสามารถจะแก้ไขได้ เพราะเขาเลือกแนวทาง ที่จะเป็นทางเดินและปิดตายช่องทางที่จะกลับมา ทำให้ประชาธิปัตย์เป็นอย่างเดิม เมื่อคณะกรรมการชุดปัจจุบันมองผลประโยชน์ในส่วนของตำแหน่งทางการเมืองเป็นหลัก มากกว่ามองผลประโยชน์ของประชาชนที่จะได้รับ เชื่อว่าจะยิ่งทำให้สัดส่วนของสมาชิกพรรคและสสลดน้อยลงจาก หลักสิบปัจจุบัน อาจจะเป็นหลักหน่วยในอนาคต คืออย่างนี้ความคิดไม่เหมือนกัน คุณเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคคุณเดชอิศเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรค เขาก็เออหอหมกด้วย เพราะ ผลประโยชน์ เขาพร้อมที่จะเป็นพรรคจังหวัดเขาพร้อมที่จะเป็นพรรคภูธร เขาพร้อมที่จะเป็นพรรค ที่มีสสแค่หลักสิบ ตอนนี้มันมียี่สิบห้าคน สี่คนมีปัญหาไม่ได้เข้าไปยุ่งร่วมกับรัฐบาล จะขับเขาไหมล่ะ ขับเขาไหมล่ะ ถ้าขับไป คุณสรรเพชรบุญยมณีก็ย้ายพรรคได้แต่อีกสามคน จะไปไหนอ่ะก็ต้องหลุดจากสสบัญชีรายชื่อ มันไม่สามารถจะหอบคะแนนของประชาธิปัตย์ไปอยู่พรรคอื่นได้ นี่คือหลักกฎหมายฉบับใหม่ เป็นกฎหมายที่ประกาศใช้เมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อปีที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง ทีนี้ คุณ นิพิษบอกว่างี้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหากคนเก่าของพรรคประชาธิปัตย์ยังคงรัก และยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมเนี่ยมารวมตัวกัน ผมพร้อมจะเป็นคนกลางที่จะประสานการก่อตั้งพรรคใหม่ ผมไม่หวังตำแหน่งทางการเมืองแต่อยากรักษาบ้านหลังเก่าที่มีชื่อประชาธิปัตย์ ให้คู่กับประเทศไทย ไม่อยากให้พรรคล้มหายตายจากไปจาก อุดมการณ์ของพวกเรา เพราะอุดมการณ์พวกเราไม่เปลี่ยนแปลง นักข่าวเขาถามว่าไงเขาถามว่าจะฝากอะไรถึงกลุ่มผู้บริหารพรรคปัจจุบันบ้าง นายนิพิษบอกว่าผมไม่ฝากอะไรหรอก เพราะ ขนาดในชวนหลีกภัยซึ่งเป็นคนที่เป็นบุคคลที่ประชาชนเคารพ และยังอยู่ภายในพรรค ออกมาพูด แต่ก็ไม่มีใครฟัง ผมเพียงเพียงแต่เป็นคนนอก หากพูดไปก็เชื่อว่าไม่มีใครฟังเช่นกัน คงได้แค่เป็นห่วงอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น เพราะไม่ได้เป็นคนเคยรัก แต่ยังเป็นคนรักประชาธิปัตย์อยู่ นี่คือ เสียงตะโกนของนิพิษอินทรสมบัติ ส่วนเทพไทยเสนพงษ์ได้โพสต์ ใน เฟซบุ๊ก บอกว่าหลังจากพรรคประชาธิปัตย์ เข้าร่วมรัฐบาลและได้นำข่าวดังกล่าวเผยแพร่บนเฟซ ของพรรคปรากฏว่ามีประชาชนผู้สนับสนุนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งหนักไปในทางรุมต่อว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยที่ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย หลายคนบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าศูนย์พันแน่ ต่ำสิบบ้างบางคนใช้คำหยาบคายบางคนก็บอกว่าหยุดสนับสนุนพรรคไม่เลือกแล้วอย่างนี้ภาษาโซเชียลเรียกว่าทัวร์ลง ก็หลายฝ่ายเขาออกมาพูดกันอย่างนี้ครับน่าเห็นใจน่าเห็นใจ แต่รัฐบาลชุดนี้ มันเป็นรัฐบาลที่ยังตั้งไม่ได้ ยังตั้งไม่ได้ที่ผมบอกว่ารัฐบาลเมายาดองไง เมายาดอง นะ คือตายแน่ไง ที่กฤษฎีกาก็ดีคณะรัฐเออเขาเรียก สำนักเลขานุการสำนักเลขา รัฐมนตรี ได้ตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยมัน คนจะเป็นรัฐมนตรีมันสามสิบห้าคน มีประมาณสักสิบเอ็ดคนที่ผ่าน เกินครึ่งหนึ่งไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน จับตรงไหนก็เน่าตรงนั้น แตะตรงไหนก็เน่าตรงนั้น คุณสมบัติจริยธรรมไงที่มันไม่ผ่าน จริยธรรมที่มันไม่ผ่าน นี่คือเรื่องใหญ่นะครับ มันก็อาจจะทำให้ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เมื่อตั้งไม่ได้เนี่ย ฝืนตั้งไปเนี่ย ตายอย่างเขียดนะ ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ตายอย่างเขียด นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ แล้ว เหตุการณ์วันนี้ ทักษิณชินวัตรกระดีกระดาเรื่องอำนาจครับ เรื่องอำนาจ มันก็กลับไปที่เก่า กลับไปที่เก่าเหมือนกับอภิสิทธิ์พูดว่า ทักษิณลืมอดีต ลืมอดีตครับ นะ ว่าอดีต ที่ตัวเองทำไว้เนี่ยคือทำเพื่อครอบครัว แล้วถ้ากลับมาทำอย่างนั้นอีกเนี่ย บ้านเมืองมันจะไปกันใหญ่ จะมีคนไม่ยอม จะมีคนไม่ยอม อดีตนายกยิ่งลักษณ์ ก็เป็นจุดจบที่ไม่สวย พอมาวันนี้คนก็มองว่าจุดจบของแพทองธารจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ผมฟังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดบอกว่าเราไม่อยากให้มีปัญหา เราไม่อยากให้มีปัญหา ถ้าหากรัฐบาลสามารถจะแก้ปัญหาได้เนี่ย ก็แก้ไป นะทุกคนก็ดีใจบ้านเมืองมันจะได้เดินไป ฉะนั้น เมื่อตระกูลชินวัตร มาเป็นนายก ตามระบอบชินวัตร นะ ซึ่ง นายอภิสิทธิ์บอกว่าคงไม่ใช่ เรื่องตระกูลหรืออะไรแต่อยู่ที่ว่า จะกระทำยังไงไม่ให้มันมีเงื่อนไข และเราก็ไม่อยากจะต้องเข้าไปสู่จุดนั้นอีก นางสาวแพทองธารจะอยู่ครบเทอมไหมคุณอภิสิทธิ์ยืนยันว่าเขาอยู่ครบอยู่แล้ว เพราะเสียงข้างมาก เสียงข้างมากนี่คือในภาคของรัฐบาล ซุปเปอร์โพล ออกมาสำรวจเรื่องนี้ค่านิยมต่อประชาธิปัตย์ คะแนนนิยมทรุดครับประชาธิปัตย์ ส่วนคะแนนนิยมของเพื่อไทย เขาบอกมันนำโด่ง ถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไง ผมไม่ให้ราคาหรอกครับ เบื้องหลังซุปเปอร์โพลคือใครล่ะ นะพวกนี้ออกมาเลียตลอดไอ้โพลต่างๆออกมาเลียผู้มีอำนาจสื่อต่างๆที่เป็นสื่อหลักของประเทศออกมาเลียแข้งเลียขาผู้มีอำนาจ เพื่อหวังผลประโยชน์ตลอด จริงหรือเปล่า นะ ประเด็นนู้นประเด็นนี้แล้วก็ออกมาประเด็นเนี้ยที่น่าสนใจก็คือความรู้สึกของประชาชนเมื่อพรรคก้าวไกลโดนยุบ เขาบอกว่า จำนวน มากที่สุดร้อยละสี่สิบสี่เนี่ย รู้สึกเฉยๆ ในขณะที่ร้อยละยี่สิบเก้าบอกโอ้ยเสียใจร้องห่มร้องไห้ ที่ก้าวไกลโดนยุบ ซึ่งมันใกล้เคียงกับคนที่มีความรู้สึกดีใจเออแม่งยุบไปเลย คนที่รู้สึกดีใจใน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่เสียใจ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไอ้ซุปเปอร์โพลมันบอกงี้นะ ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ตามใจมันไม่ได้สำรวจประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนหรอก มันนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็นั่งทำงานกัน สามสี่ คน นั่งทำงานกัน สามสี่ คนมโนไง มโนเรื่องนี้ต้องไปให้น้องกบเขามโน ไปให้น้องกบเขามโน เขามโนได้สนุกครับ แล้วเขาก็บอกตอนนี้วงจรอุบาทมันจะเกิดซ้ำซากนะเอาก็ฟังไปหลากหลาย ข่าววันนี้หลากหลายที่ ผมให้พี่น้องทั้งหลายได้ได้ได้ฟังกัน นะ ก็เป็นโจทย์ชีวิต ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการสื่อสารมวลชนบอกเป็นโจทย์ชีวิตของท่านชวน คิดหนัก ผู้เฒ่าคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ และ เรื่องที่จะไปทำพรรคใหม่ของคนบางคนที่ชวนชักชวนมา โอกาสจะมีเกิดขึ้นไหมผมว่ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะโอกาสที่จะ ปลุกพรรคเก่าขึ้นมาเนี่ยกลุ่ม ของลุงชวนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณจุรินทร์ลุงบัญญัติหรือลุงชวนหรือคุณสรรเพชรบุญญามณี สี่คน สี่คนเท่านั้น และจะไปสู้อะไรกับยี่สิบเอ็ดคนเขาซึ่งเป็นสสในสภากว่าภายใต้การควบคุมของคุณเดชอิศ ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค เขามีเชื้อสายแดงมาจาก ไทยรักไทย มีคนเดียวเท่านั้นแหละคือคุณเฉลิมชัย ที่บอกว่าเป็นเลือดสีฟ้า และเป็นคนประกาศไว้ว่า ตอนที่เป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นมีอยู่สักเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดเสียงบอกถ้าต่ำกว่าห้าสิบเจ็ดเสียงผมเลิกการเมืองไปเลย ผู้คนก็มาทวงสัญญาอ้าวไหนว่าจะเลิกการเมือง <laughs> การเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละอย่าไปว่าพี่เขาเลย ผมก็ไม่อยากไป ไปอะไรมากมายตอนนี้ก็ เอาใจช่วยเอาใจช่วยประชาธิปัตย์มันเป็นพรรคเก่าแก่เป็นมหาลัยของนักการเมืองมันก็มีขึ้นมีลงมีต่ำมีเตี้ย แต่โอกาส ที่คนที่มีอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยจะกลับเข้าไปสู่ กรรมการบริหารเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาครับ อาจจะยากหรืออาจจะง่ายหรืออาจไม่มีโอกาสเลย หรืออาจจะแตกออกไปไปตั้งพรรคใหม่ หลายคนที่เคยแตกจากประชาธิปัตย์ไปตั้งพรรคใหม่ไม่ว่าจะเป็นสมัครสุนทรเวชออกไปตั้งพรรคประชากรไทยท่านอุทัยพิมพ์ใจชนไปตั้งพรรคปฏิวัติก้าวก้าวหน้าพรรคก้าวหน้า หรือกระทั่งคุณเฉลิมอยู่บำรุงไปตั้งพรรคมวลชน วีระมุกสิกพงศ์ ก็ออกไปตั้งพรรคประชาชนร่วมกับคุณเฉลิมพันธ์ ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ อดีตมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วตอนนี้ก็มีการคิดขึ้นมาว่า มีกลุ่มบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นลูกหม้อเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมีอุดมการณ์ของพรรคจะออกไปตั้งพรรคใหม่ หลายคนเสนอชื่อ ว่าจะเอาพรรคชื่อนั้นชื่อนี้แต่มันมาสะดุดที่พรรคอธิปัตย์ ซึ่งเป็นชื่อที่ดีและเป็นชื่อเก่าแก่เป็นชื่อที่ ที่ ที่มันใกล้เคียงกับประชาธิปัตย์ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ตามดูกันครับผมก็จะติดตามมาให้ดูกัน นี่แหละคือการเมืองวันนี้ ที่ ให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบ จากข่าวทะลุไมค์ครับ เอาข่าวทะลุไมค์ก็ ขอบอกกล่าวสำหรับท่านที่ห่วงใยในสุขภาพ ไอเบต้าวันเนี่ยมันรับประทานได้ ทั้งครอบครัวท่านซื้อไปรับประทานเนี่ยแล้วก็ลูกหลานเด็กสามขวบแกะแคปซูลออก แล้วใส่ในน้ำหรือใส่ในนม มันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นอกจากสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแล้วยังสร้างเซลล์เพชฌฆาต ก็คือ killer cell ไอ้ killer cell เนี่ย ถ้าอยู่ในร่างกายโดยรับประทานเบต้ากลูแคน อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมดนี่ในงานทางวิชาการ แต่ถ้าจะโฆษณาก็ต้องยึดหลักของอย.ที่ให้อนุญาตโฆษณากับเบต้าวันไว้ บอกว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินและคิวเทน แค่นี้ครับแค่นี้ก็รู้แล้ว นะ ผมทำ ตามกฎหมายเข้าตามตรอกออกตามประตูเบต้าวัน ได้รับอนุญาตจากอย.มาสิบปีแล้ว ปีนี้กำลังฉลองปีที่สิบเอ็ด สั่งซื้อได้ มีโปรพิเศษซื้อสี่ขวด แถมฟรีหนึ่งขวดครับ นะก็ หลายท่านก็ให้การสนับสนุนกันมาสิบปีแล้ว เก้าปีสิบปีเรื่อยกันมาก็เลยทำให้เบต้าวันอยู่ได้ นะอยู่ได้ เพราะคุณภาพของมันเอง หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอที่ท่านจะสั่งซื้อกับการฝ่ายการตลาด นะวันนี้ วันอังคารนะครับ กำลังสบายๆสั่งสั่งซื้อได้สบาย นะแต่พยายามอย่าเอาให้เย็นมากนะก็ก็ส่งให้ส่งให้ทันไม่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 ต้องห่วงแล้วครับตอนนี้ก็เร่งระบายของส่งให้อยู่ สำหรับท่านทั้งหลายที่ ที่เป็นแฟนคลับของ เบต้าวัน